กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะสำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับผมคือวันศุกร์สุดเหงาใจที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2568 นะครับแล้วก็สำหรับค่ำคืนแบบนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่ 5 คู่เหมือนเช่นเคยนะฮะ แล้วก็ที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นสื่อของบุนเดสลีกาเยอรมันลาลีกาสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษและก็นอร์เวย์ที่เปดิเกน ซึ่งคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นหน้าไมล์05เปิดบ้านกับฮอฟเฟนไฮม์คู่ที่2บาเลนเซียเจอกับเรบานเต้คู่ที่3นิสนะครับเจอกับโอลิมปิกมาร์เซยและคู่ที่4เปต้านอร์เอ็นนะครับเจอกับแบ็กเบิร์นโรเวอร์ส่วนคู่ที่5คู่สุดท้าย KFUM ออสโลเจอกับทางหน้าของโบโดกิมนะครับ ส่วนกิจกรรมทายสกอร์ของเราในค่ำคืนนี้ก็จะมีเพียงแค่1คู่เองนะฮะซึ่งจะเป็นหน้าคู่แรกเช่นเคยนะครับสามารถพิมพ์ตอบที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะว่าคู่นี้สกอร์จบที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงหรือว่าเวลา 1:30 นแล้วก็สามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ทั้ง2ที่เรียบร้อยหมดเลยนะฮะแล้วก็ท่านใดนะครับผมที่ยังสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด 24 ชั่วโมงและก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะครับผมฝากท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับผมและถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปลุยเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งจะเป็นทางหน้าของไมล์05นะครับเปิดบ้านจากฮอฟเฟนไฮม์ในเวลา 2:30 นแฮนดิแคปแรกจะเปิดที่เสมอนะครับส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่3 เมตรณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านไมล์05ตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่17เลยนะครับโดยการแข่งไป10 ครั้งชนะไปเพียงแค่1ครั้งยันเสมอ2แพ้ไปอีก7ครั้งยิงไป10เสียไป18เก็บไปได้อีกเพียงแค่5แต้มเองนะครับส่วนฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ตอนนี้ก็อยู่ในลำดับที่6เลยนะครับผมโดยการแข่งไป10 ครั้งชนะไป6ยันเสมอ1แพ้3ยิงไป21เสียไป16เก็บมาได้อีก19แต้มเลยนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังที่พบกันมาก็จะมาถึง18 ครั้งเลยนะครับซึ่งจะเป็นทางฝั่งไมล์05ที่ชนะไปถึง8ครั้งยันเสมอไปอีก4แล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์ชนะไปอีก6ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ที่เปิดบ้านชนะไปได้ที่2-0แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านไมล์05นะครับผมพวกเขาชนะไปเพียงแค่3ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก6ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 0.9 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.7 ลูกต่อเกมนะครับผมแถม10เกมมานี้พวกเขาวินมาได้เพียงแค่2ครั้งจบเกมสูงอีก4ครั้งเลยนะฮะนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกแพ้กับแฟรงก์เฟิร์ตมานะครับที่1-0 ซึ่งทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์นะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดมานี้ดูดีกว่าเลยนะครับพวกเขาชนะไปถึง6ครั้งยันเสมอ2แล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.2 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.3 ลูกต่อเกมแถม10เกมมานี้พวกเขาวินมาได้ถึง6ครั้งจบเกมสูงอีก6ครั้งนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านตบทางหน้าของกรอยเธอเฟือไปนะครับที่3-0 ซึ่งจะเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องนะครับ และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านไมล์05โดยที่3นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก1ครั้งไม่ว่าจะเป็นการแพ้สตุตการ์ดที่ 2-0 เสมอให้กับเวเดอร์เบเมนไปอีก 1-1 แล้วก็สามารถชนะฟิออเรนติน่านะครับที่2-1นะครับแล้วส่วนทางด้านฮอฟเฟนไฮนะครับผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ไม่แพ้เลยนะครับผมแถมชนะไปถึง2ครั้งแล้วยันเสมอไปอีก2ครั้งโดยจะมียันเสมอกับไฟส์บวกที่ 1-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะซังพาวลีได้ 3-0 นะครับแล้วก็เจอกับซังพาวลีอีกครั้งนะฮะในบอลถ้วยนะครับผมแต่ว่านัดนี้บุกไปยันเสมอนะครับที่1-1และนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านคือการที่บุกไปเอาชนะโวล์ฟสบวกมานะครับที่3-2สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมในฝั่งเจ้าบ้านไมล์05นะครับก็ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบกเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะแถมตัวเจ็บข้างสต็อกตอนนี้ก็จะมีเพียงแค่3รายนะครับซึ่งจะเป็นหน้าอันเดียสฮานเช่โอเซนแอนโทนีกากี้นะครับผมแล้วก็มักซิมเดาแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะเป็นชื่อหน้าของอีแจซุงพอลเนเบลนะครับแล้วก็เบดิกฮอร์บักนะฮะส่วนฝั่งฮอฟเฟนไฮนะครับผมไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบกเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแถมตัวเจ็บข้างสต็อกตอนนี้จะมีเพียงแค่2รายเองนะฮะซึ่งจะเป็นทางหน้าของโกกิมาชิดะและก็อาดัมโฮเชกสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อด้านของทีมแลมเพเล่บาซูมาน่าตูเร่นะครับผมอันเดคามาลิสและก็วอลเตอร์เบอร์เกอร์ แล้วก็สำหรับคู่นี้นะครับผมถือว่าตัดสินกันได้ไม่ยากเลยนะครับโดยในฝั่งเจ้าบ้านไม้05นะครับผมพวกเขายังหาฟอร์มเก่งไม่เจอเลยนะครับแถมผลงาน5นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งเองนะฮะแถมยังเสมอไปอีก1ครั้งและก็แพ้ไปอีก3ครั้งเลยนะครับผมถ้านับจากเกมลีกนะครับผมก็ปาไปถึง6นัดแล้วนะครับที่พวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะและซึ่งวันนี้พวกเขาต้องมาเปิดบ้านกับฮอฟเฟนไฮที่ถือว่าผลงานอย่างตึงเลยนะครับโดยที่ผลงาน6นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ชนะไปถึง5ครั้งยันเสมอไปอีกเพียงแค่1ครั้งแถมผลงานจากเกมลีกของพวกเขานะครับผมที่4นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไป4นัดรวดเลยนะครับถ้าว่ากันตามปอนต่อปอนแล้วนะครับผมทางฝั่งฮอฟเฟนไฮยังไงก็ดูดีกว่าแบบมากๆเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมวางไว้หน้าของฮอฟเฟนไฮนะครับที่เสมอ เรามาต่อกันคู่ที่2เลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นศึกของลาลิก้าสเปนซึ่งจะเป็นหน้าของบาเลนเซียเจอกับทางหน้าของเรบานเต้นะครับในเวลาตี 3ตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของบาเลนเซียตอนนี้ครึ่งเมตรส่วนราคา2ไหลลงมาอีก1กิกนะครับผมอยู่ที่ประมาณตะกลมแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่ง โดยปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านบาเลนเซียตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่17เลยนะฮะแข่งไป12ครั้งชนะไป2ยันเสมอ4แพ้ไปอีก6ครั้งยิงไป11เสียไป21นะครับผมเก็บมาได้อีก10แต้มซึ่งทางฝั่งเรบานเต้ตอนนี้ก็อยู่ไม่ไกลนะครับในอันดับที่19แข่งไป12ครั้งชนะไป2ยันเสมอ3แพ้ไปอีก7ครั้งยิงไป16เสียไป23แล้วก็เก็บมาได้อีก9แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังที่คู่นี้พบกันมานะครับก็เจอเพียงแค่ 12 ครั้ง ซึ่งจะเป็นทางฝั่งของบาเลนเซียชนะไปถึง 6 ครั้ง ยันเสมอ 5 แล้วก็เลบันเต้ชนะไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับโดยนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของบาเลนเซียที่เปิดบ้าน ยันเสมอไปนะครับที่ 0-0 โดยจะเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องนะครับ และถ้าเรามาดูฟอร์ม10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านบาเลนเซีย พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้ง ยันเสมอไปอีก 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้งเลยนะครับ โดยเฉลี่ยยิง 1.2 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.9 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมมานี้พวกเขา win ไปได้ถึง 3 ครั้ง จบเกมสูอีก 5 ครั้งฮะ นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับเรอัลเบติสไปนะครับผมที่1-1 ซึ่งทางฝั่งเรบานเต้ฟอร์ม10 นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าแทบจะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ พวกเขาชนะไปถึง 3 ครั้ง ยันเสมอ 3 แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.8 ลูกต่อเกม เสียประตู 2 ลูกต่อเกม 10 เกมนี้พวกเขา win มาได้ถึง 4 ครั้ง จบเกมสูงอีก 7 ครั้งนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านแอตมาดริดมานะฮะที่ 3-1 ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านบาเลนเซียนะครับผม3นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับ แถมยังเสมอเพียงแค่ 1 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้งติด ไม่ว่าจะเป็นการแพ้เรอัลโอเบโดที่ 2-1 แพ้เบริลที่ 2-0 เสมอกับเบติสปีก 1-1 ซึ่งทางฝั่งเรบานเต้นะครับฟอร์มนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึง 1 ครั้ง ยันเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอกับเรกาเนสที่ 3-3 เสมอมายอร์กาไปอีก 1-1 แล้วก็ชนะโอริโฮล่าที่ 4-3 นะครับผมส่วนนัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านคือการที่บุกไปแพ้กับแอตมาดริดมานะครับที่3-1นะฮะ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านบาเลนเซีย ก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะมีชื่อด้านของอูโกโดโรนะครับอานาลดานจูมาเปเป้ลูแล้วก็คาบีเกรานะครับ ซึ่งทางฝั่งของเรบานเต้นะฮะก็เช่นเดียวกันเลยนะครับผมไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแถมนัดนี้ก็จะได้ตัวหน้าอูไนเบนเซดอร์นะครับที่พ้นจากโทษแบนสามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งแล้วนะฮะแล้วก็สำหรับตัวชูโรงนะครับคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าอีวานโรเมโลเอต้าเอยองนะครับผมแล้วก็เควินอาเรกา เปิดมาในคู่ที่2นะฮะก็ถือว่าทำผมหนักใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับซึ่งผลงานของทั้งคู่นะก็ถือว่าเละเทะพอๆกันเลยนะครับผมส่วนฝั่งเจ้าบ้านบาเลนเซียก็ยังหาชัยชนะไม่เจอถึง7ครั้งติดนะครับและส่วนฝั่งเรบานเต้ก็ถือว่าแทบจะไม่ต่างเท่าไหร่เลยนะครับผมซึ่งจะเป็นผลงาน4นัดล่าสุดเกมลีกวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเหมือนกันเลยนะครับซึ่งตามส่วนตัวที่ผมมองคู่นี้นะครับผมตั้งฝั่งเจ้าบ้านบาเลนเซียค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่งพวกเขาจะเล่นในบ้านนะฮะถึงแม้ว่าผลงานของพวกเขาจะดูเละเทะกว่าก็ตามนะครับผมแต่ผมก็เชื่อว่านัดนี้ทางฝั่งของบาเลนเซียน่าจะเบียดชนะไปได้นะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของบาเลนเซียนะฮะที่ปอปาตะกบนะครับ เราไปกันต่อในคู่ที่3นะครับผมสำหรับคู่นี้ก็จะไปสื่อของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับซึ่งจะเป็นหน้าของนีสเปิดบ้านจับโอลิมปิกมักเซยในเวลา 2:45 ทีแฮนดิแคปแรกนะครับผมก็จะเปิดให้ทางฝั่งของมักเซยนะครับต่อที่ครึ่งเมตรส่วนราคา2ก็ไหลลงมาอีก1กิกที่ปอปัตตะกลมแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตร75ถึง3เมตรนะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านนีสนะครับผมตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่9เลยนะครับแข่งไป12ครั้งชนะไป5ยันเสมอ2แพ้ไปอีก5ครั้งยิงไป17เสียไป18เก็บมาได้17แต้มนะครับส่วนทางฝั่งของมาร์เซยนะฮะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงโดยการได้แข่งไป12ครั้งชนะไป8ยันเสมอ1แพ้3ยิงไป28เสียไป11เก็บมาได้25แต้มเลยนะครับ Head to Head 8ปีให้หลังในคู่นี้พบกันมาก็เจอถึง16ครั้งเลยนะฮะซึ่งจะเป็นทางฝั่งมาร์เซยที่ชนะไปถึง8ครั้งยันเสมอ2นีสชนะไปอีก6ครั้งแถมนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันมานะครับก็จะเป็นทางฝั่งนีสที่เปิดบ้านรูปโคมาได้2-0แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนี้นะครับผมพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่3ครั้งยันเสมอไปอีก2แล้วก็แพ้ไปอีก5ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.6 ลูกต่อเกมนะครับ10เกมวันนี้วินมาได้เพียงแค่5ครั้งจบเกมสูงไปอีก7ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับเม็ดมานะฮะที่2-1ซึ่งทางฝั่งของมาร์เซยนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง6ครั้งยันเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.3 ลูกต่อเกมเสียประตู1ลูกต่อเกมนะครับ10เกมวันนี้พวกเขาวินมาได้ถึง6ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านตบแบรสไปนะครับผมที่3-0แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านนี้นะครับโดย4นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึง2ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก1ครั้งไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอกับปารีส FC ไปนะครับที่ 1-1 ต่อมาก็สามารถชนะลียงที่ 3-0 ชนะเลียวไปอีก 2-0 แล้วก็แพ้กับไฟส์บวกไปที่3-1นะครับซึ่งทางฝั่งของมาร์เซยนะผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งเลยนะครับโดยจะมีชนะเม็ดที่ 3-0 แพ้ลิสบอนที่ 2-1 แล้วก็แพ้ล้องไปอีก 2-1 นะฮะส่วนนัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านคือการที่บุกไปเบียดชนะโอแซมานะครับที่1-0สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านนี้นะครับก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษไปเข้ามาเพิ่มเติมแต่ว่าจะมีเช็คฟิตก่อนเกมเป็น1รายนะครับผมซึ่งจะเป็นหน้าอีชองบูดาวีนะครับที่ต้องรอเช็คฟิตกันต่อไปนะฮะแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะมีชื่อหน้าของเตเรมมอฟฟี่เควินคาร์ลอฟเจเรมี่โบกานะครับผมแล้วก็โซฟิยานเดียฟแล้วก็ทางฝั่งของมาร์เซยนะฮะก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษไปเข้ามาเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับและแถมนัดนี้นะฮะพวกเขาก็จะได้ตัวหน้าของเรโอนาร์โดบาเลดี้นะครับผมที่สามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งแล้วนะครับและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าของปีแอร์เอเมริกออบาเมยองนะครับอีกอไปเซาอังเกลโกเมสแล้วก็เมสันกรีนวูดนะครับผม สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านนี้นะฮะตอนนี้ก็เหมือนว่าตกอยู่ในที่นั่งลำบากอยู่พอสมควรนะครับโดยที่ผลงานสามารถล่าสุดในฤดูกาลวันนี้เหมาแพ้ไป3ครั้งรวดแล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของพวกเขาจากเกมลีกนะครับผมโดยที่5นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านจากเกมลีกพวกเขาไม่แพ้กันเลยนะครับแถมชนะไปถึง4ครั้งและก็ยันเสมอไปอีก1ครั้งแล้วก็ทางฝั่งที่แม่หมากเซยนะฮะอันดับของพวกเขาอาจจะดูดีกว่าก็ตามนะครับแต่ฟอร์มของพวกเขาถือว่าค่อนข้างจะขาดความสม่ำเสมอไปอย่างมากเลยนะฮะโดยที่6นัดล่าสุดในฤดูกาลวันนี้ชนะไปเพียงแค่2ครั้งยันเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งแล้วถ้าเรามาดูฟอร์มนอกบ้านของพวกเขาเองนะก็ถือว่ายังพอแอบน่าวางใจอยู่บ้างนิดนึงนะครับโดยที่4นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านจากเกมลีกพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งเองนะครับผมซึ่งตามส่วนตัวผมเชื่อนะครับผมสำหรับคู่นี้พวกเขาน่าจะยิงกันไม่ถึง3ลูกหรอกนะครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงสำหรับคู่นี้นะฮะผมขอเชียร์สกอร์ต่ำที่3เมตรนะครับผม เรามาต่อกันคู่ที่4เลยนะครับผมสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นศึกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับซึ่งจะเป็นหน้าเพตันนอร์ทเอนเปิดบ้านจับแบ็กเบิร์นโรเวอร์ในเวลาตี 3ตรง แฮนดิแคปแรกจะเปิดที่เสมอนะครับผมส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ณปัจจุบันเจ้าบ้านเพตันนอร์ทเอนตอนนี้อยู่ในลำดับ top 4เลยนะครับแข่งไป15ครั้งชนะไป7ยันเสมอ5แพ้3ยิงไป20เสียไป14เก็บไปได้อีก26แต้มส่วนทางฝั่งของแบ็กเบิร์นโรเวอร์นะครับผมตอนนี้อยู่ในลำดับที่19เลยนะครับแข่งไป14ครั้งชนะไป5ยันเสมอ1แพ้8ยิงไป14เสียไป19เก็บไปได้อีก16แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังที่คู่นี้พบกันมานะครับก็เจอมาถึง14ครั้งซึ่งจะเป็นทางฝั่งของเพตันนอร์ทเอ็นที่ชนะไปถึง6ครั้งเลยนะครับยันเสมอไปอีก4แล้วก็แบ็กเบิร์นโรเวอร์สามารถชนะไปอีก4ครั้งนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันมานะครับก็จะเป็นทางฝั่งแบ็กเบิร์นโรเวอร์ที่เปิดบ้านเบียดชนะไปนะฮะที่2-1และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเพตันนอร์ทเอ็นนะครับผมพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง5ครั้งยันเสมอ3แล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.4 ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้พวกเขา win มาได้ถึง7ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับมิลวอลมานะครับที่1-1ซึ่งทางฝั่งของแบ็กเบิร์นโลเวอร์ผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึง4ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก5ครั้งโดยเฉลี่ยยิง1ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู 1.4 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้พวกเขาก็ win มาได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงไปอีก5ครั้งเลยนะครับ นัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้ไปนะครับผมที่2-1เลยนะฮะ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านเพตันนอร์เอนะครับโดย4นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึง3ครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งไม่ว่าจะเป็นการชนะชาวใต้แอตแลนติกที่ 2-0 นัดต่อมาแพ้เบอร์มิงแฮมไปอีก 1-0 นะครับแล้วก็สามารถชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ 3-2 ชนะสวอนซีซิตี้ที่2-1 แล้วถ้าเราตัดภาพมาทางฝั่งของแบ็กเบิร์นโลเวอร์นะครับผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง2ครั้งและก็แพ้ไปอีก2ครั้งรวดเลยนะครับโดยจะมีแพ้ชาวใต้แอตแลนติกที่ 3-0 แพ้โคเวนทรีซิตี้ไปอีก 2-0 นัดต่อมาก็สามารถชนะเลสเตอร์ซิตี้ที่ 2-0 นะครับแล้วก็ชนะบริสตอลซิตี้ที่1-0 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านเพตันนอตเอ็นก็ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษมาเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อด้านของไมเคิลสมิธและก็เมตโฟชาเยนเซนนะครับผมซึ่งทางฝั่งแบ็กเบิร์นโรเวอร์ก็เหมือนกันเลยนะฮะไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษมาเข้ามาเพิ่มเติมส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าของยูกิโอฮาชิอันดี้กุยอสเซนนะครับผมและก็เรียวยะโมริชิตะนะฮะ แล้วถ้าเรามาดูภาพรวมของคู่นะครับผมซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านเพตันนอตเอ็นนะครับผลงาน4นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมแถมสามารถชนะไปถึง3ครั้งและก็ยันเสมอไปอีกเพียงแค่1ครั้งนะครับแล้วส่วนทางฝั่งแบ็กเบิร์นโรเวอร์นะครับผมถ้านัดล่าสุดไม่แพ้กับทางด้านของดาร์บี้เคาน์ตี้ไปนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งติดเลยนะฮะซึ่งผลงาน3นัดก่อนจากนั้นพวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป3ครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะเซาท์แฮมป์ตันที่ 2-1 ชนะเลสเตอร์ซิตี้ที่ 2-0 แล้วก็ชนะบริสตอลซิตี้ไปที่ 1-0 นะครับแล้วก็สำหรับคู่นี้นะถ้าเทียบกันตามปอนด์ต่อปอนด์นะครับส่วนตัวผมมองนะฮะว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านเพตันนอตเอนะครับนัดนี้พวกเขาน่าจะเบียดชนะไปได้นะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะผมวางไว้หน้าของเพตันนอตเอ็นที่เสมอเลยครับ ต่อมาในคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายของเรานะครับผมสำหรับคู่นี้ก็จะไปศึกของโนเวติเปริเกนซึ่งจะเป็นหน้า KFM ออสโลนะครับเปิดบ้านจากโบโดคิมในเวลาตี 1ตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของโบโดคิมนะครับตอนที่1เมตร25ส่วนราคา 2 ไหลลงมาอีก1คลิกอยู่ที่1เมตรนะครับแล้วก็แพงสูงต่ำที่3เมตรถึง3เมตร25นะฮะ โดยปัจจุบันนะเจ้าบ้าน KFM ออสโลนะครับผมตอนนี้อยู่ในอันดับที่10เลยนะครับ ซึ่งแข่งไป28 ครั้งชนะไป8ยันเสมอ11แพ้ไปอีก9ครั้งยิงไป41นะครับผมเสียไป37เก็บไปได้อีก35แต้มแล้วก็ทางฝั่งโบโดกิมตอนนี้ก็เป็นรองจ่าฝูงนะครับผมโดยการที่เขาแข่งไป28 ครั้งชนะไป20ยันเสมอ4แพ้4ยิงไป78เสียไป27นะครับเก็บไปได้64แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังในคู่นี้พบกันมานะครับก็เจอเพียงแค่3ครั้งซึ่งจะเป็นทางฝั่งของโบโดกิมนะครับที่ชนะไปถึง1ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีก2ครั้งเลยนะครับโดยนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของโบโดกิมที่เปิดบ้านชนะไปได้ที่3-0แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านออสโลนะครับผมพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งแถมยันเสมอไปอีก5แพ้ไปอีก3ครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.3 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.6 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้พวกเขาวินไปได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงไปอีก5ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับบรานมานะฮะที่1-1ซึ่งทางฝั่งของโบโดกิมผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึง6ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.4 ลูกต่อเกมนะครับแถม10 เกมวันนี้พวกเขาวินไปได้ถึง6ครั้งจบเกมสูงไปอีก7ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านตบไบรท์ไปนะฮะที่5-0เลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านออสโลนะครับผม4นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งยันเสมอ2แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้ง โดยจะมียันเสมอกับไวกิ้งที่ 2-2 ชนะเฟรดิกสตัดไปได้อีก 2-1 นัดต่อมาก็ยันเสมอกับคริสเตียนซูไปอีก 1-1 นะครับแล้วก็แพ้กับเฮาเกซุนที่4ประตูต่อ1ซึ่งในฝั่งของโบโดกิมนะผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ชนะถึง2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะช้าบอก 0-8 ไปได้ที่ 5-2 แพ้กาลาตาสรายที่ 3-1 นะครับนัดต่อมาก็สามารถชนะบานไปอีก 2-1 แล้วก็แพ้กับทางด้านของวาเลเดนกาที่3ประตูต่อ1เลยนะฮะ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมในฝั่งของเจ้าบ้านออสโลนะครับไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษนะครับมาเพิ่มเติมแถมตัวเจ็บ5สต็อกตอนนี้จะมีเพียงแค่1รายเองนะครับซึ่งจะเป็นทางด้านของโรบินลาฟส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะมีชื่อด้านของมาเม่เอ็นดีไอมิลานเอนมี่และก็ทีโอดอร์ฮาวิกนะครับซึ่งทางฝั่งของโบโดกิมก็เหมือนกันเลยนะครับผมไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบกเข้ามาเพิ่มเติมสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะมีชื่อหน้าซอนเดย์โอ๊กเรนแคสเปอร์โฮมนะครับผมแล้วก็เยนฮาวเก้ สำหรับคู่นี้นะผมรู้สึกว่าก็น่าจะเสร็จทางหน้าของโบโดกิมไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งของโบโดกิมพวกเขาต้องการ3แต้มไปอย่างมากเลยนะครับผมตอนนี้พวกเขาตามหลังไวกิ้งเพียงแค่1แต้มเองนะครับและบวกกับฟอร์มของพวกเขานะครับผมที่10นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้ชนะไปถึง8ครั้งยันเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งเองนะครับ แถมนัดล่าสุดที่เล่นในเกมลีกก็ตบไบไปได้ที่ 5-0 ซึ่งตัดภาพมาทางฝั่งของเจ้าบ้านออสโลเองนะครับผมช่วงหลังวันนี้ก็ถือว่าแอบหนักไปที่เสมออยู่เหมือนกันนะฮะโดยที่5นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้ก็ยันเสมอถึง3ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งนะครับส่วนผลงานในบ้านของพวกเขาก็ต้องยอมรับตามตรงเลยนะครับผมว่าค่อนข้างที่จะหนักไปที่เสมอเป็นอย่างมากเลยนะครับโดย6นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นในบ้านก็ยันเสมอถึง4ครั้งชนะ1แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้ง ก็เหมือนที่ผมบอกไปข้างต้นนะว่าการที่พวกเขาต้องมาเปิดบ้านจากโบโดเกมนะครับที่เกมรุกค่อนข้างที่จะดุดันแบบนี้นะครับผมก็มองว่าน่าจะไม่รอดไปได้แบบง่ายๆนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะผมต่อหน้าของโบโดกิมนะครับที่1เมตร และเป็นไงบ้างผม5คู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปนะผมขอกราบอภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะฮะแล้วก็5คู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับคู่แรกนะครับผมวางมาหน้าของฮอฟเฟนไฮที่เสมอและคู่ที่2ต่อบาเลนเซียนะครับที่ปอปาคู่ที่3คู่ของนิสผมเชียร์สกอร์ต่ำที่3เมตรและคู่ที่4ผมวางมาหน้าของเพตันนอตเอ็นนะครับที่เสมอส่วนคู่ที่5คู่สุดท้ายผมต่อหน้าของโบโดเกียมนะครับที่1เมตร แล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์สองทีมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผม ยังไงสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ